มาฮะทุกคนวันนี้เราจะมาแจกเครดิตฟรีกันนะจ๊ะ โค้ดอยู่ในคลิปนะและวิธีการรับโค้ดการใส่โค้ดก็อยู่ในคลิปพร้อมรับไปกันเลยฮะพี่ชาย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ
มาจัดไปจัดปุยวันนี้คเนตฟอร์จูนนะจ๊ะนะจ๊ะเออมาดูลุ้นๆกันไปพี่ ทุนมาหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองเออล้างเกลือกันไปก่อนกับ bet หนึ่งนะจ๊ะนะจ๊ะเออมาดูลุ้นๆกันไปฮะลุ้นๆกันไปฮะพี่นะลุ้นๆฮะเรียบร้อยสบายใจดอกนี้สี่ของแท้แม่จ๋ามาอีกหนึ่งอุ้ยรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกสี่สามเออมันต้องอย่างนี้นะเปิดมาสวยนะสิบแปดดอกนี้เออเปิดมาสวยเปิดมาดีนะพี่นะวันนี้คเนตฟอร์จูนเปิดมาสวยเปิดมาดีจัดจัดเออลองดูพี่ชาย โอ้โหลุ้นๆกันไปด้วยกันนะดอกนี้สิบของแท้ของแท้ของแท้ยังไงดีจิโกยังไงดีจิโกโอ้โห ยังนิ่งอยู่ มา bet สิบเลย bet สิบเลยเออดอกนี้ยี่สิบเจ็ดฮะบ้าบอจริงเชียวเออมาอีกห้าสิบสี่อบังมาจ่อรออยู่แล้วเรียบร้อยมาอีกสี่สิบโอ้โหผู้หญิงสามหกดีสามหกมายี่สิบสี่ดีโอ้โหมาอีกสามสิบดีโอ้ไหลไปไหลปุยถ่ายพายุ ถ่ายพายุดอกนี้สองร้อยสิบเอ็ดนะจ๊ะนะจ๊ะเออ จัดไปจัดปุยกับ bet สามสิบพี่ชาย ลุ้นๆกันไปฮะเออมาดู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 ยังไงดี เออมา bet ยี่สิบจัดไปแม่จ๋า จัดไปจัดไป ยังไง ยังไง ยังไงโอ้โหไอ้หนูอย่านิ่งสิลูก อย่านิ่งสิลูก อย่านิ่งสิลูกโอ้โหบ้าบอจริงเชียว เรียบร้อยสามสองต่อไหมไหลไปเออมาหกหกไหลไปไหลปุยไหลไปไหลปุยเรียบร้อยมาอีกสองร้อยสี่ห้าของแท้แม่จ๋ามาอีกร้อยหกสิบบ้าบอก้อนโตกันไปเลยดิพี่ก้อนโตกันไปเลยดิพี่สี่ร้อยหกสิบสองนะจ๊ะนะจ๊ะเออจัดไปจัดปุยพี่ มา มา เรียบร้อยหกสิบดอกนี้โอ้โห น่าเสียดายฮะน่าเสียดายพี่แม่งไม่ต่อมันไม่ต่อนะ มา ไปกันต่ออย่ารอช้าจัด bet สี่สิบไปเลยพี่ชายเฮียงไงดีจิโกเฮียงไงดีเฮียงไงดี โอ้โหนิ่งว่ะ นิ่งนิ่งเออมาดอกนี้สองของแท้แต่ไม่ต่อโอ้โหน่าเสียดายเฮียงไงดีดอกนี้สิบแปดนะจ๊ะเออ แม่บ้าบอเออ auto ไปดิ ลุ้นๆ auto นะพี่นะเออมาดอกนี้สี่แต่ไม่ต่ออีกแล้วขอไหลๆขอหนักๆจัดเต็มๆมีอะไรมาใส่มาให้หมดมีอะไรใส่มาให้เต็มคอรอมาให้เต็มแข้งขออนุญาต bet สามสิบลุ้นๆกันไปพี่ชายเออดอกนี้มาสามสิบจิโกโอเคสบายดีไม่มีอะไรเข้าปะโท บ้าบอจริงเชียวเออขอเน้นๆหน่อย เรียบร้อยสิบมาตอนนี้สี่สิบแปดยังไงผู้หญิงโอ้โห แม่ทำกับเราได้ปะโท ทำกันได้ลงคอนะ ทำกันได้ลงคอขอร้องน้องอย่าเกลืออย่าเกลืออย่างเดียวพอ อย่าเกลืออย่างเดียวพอลองดูเบ็ดสิบ อีกสักสิบไม้สิบหมุนนะจ๊ะเออ ลองดูลุ้นๆกันไปนะพี่ชาย ยังไง ยังไงโอ้โห มาตอนนี้หกบ้าบอ แม่ น่าเสียดายเออสิบสองของแท้แม่จ๋า แม่บ้าบอลองเบ็ดสามสิบเลยพี่เกลือก็เกลือนะ เออขอร้องอย่าเกลือเบ็ดยี่สิบไปขอร้องอย่าเกลือนะทุนน้อยเออเหลือแปดร้อยสิบเก้าลุ้นๆกันไปฮะลุ้นๆกันไปพี่ ลองดูเออมาแปด ของแท้แม่จ๋าไปแปดสิบ อุ้ยอีกร้อยสามสิบ รู้เรื่องหลายไปหลายปุยตรงนี้สามร้อยอะไรลงมาได้สองร้อยแปดสิบสามของแท้แม่จ๋าสองร้อยสิบสองเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อย่าเกลือนะพี่นะเอออุ้ยเรียบร้อยสเก็ตติ้วซีพีคิวสเก็ตติ้วเออมันต้องอย่างนี้พี่ลุ้นๆฮะสเก็ตติ้ว มาพอให้เจ็ดสิบแปด โอ้โหมาอีกสามสิบหก โอ้โห อิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียวอิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียวพี่ชายยังไงดีจิโกขอเน้นๆหน่อยขอเน้นๆขอเน้นๆหน่อยเออสิบแปด เออสิบแปดยังไงเรียบร้อยมากก็ให้คูณสิบสองเจ็ดสิบสองของแท้ ของแท้เออแล้วไปกันต่ออย่ารอช้าพี่ ไปกันต่ออย่ารอช้านะจ๊ะ เออมาสามสิบหกดอกนี้ รู้เรื่อง ยังไงเรียบร้อยมายี่สิบสี่ ยังไงดีจิโกโอเคมาอีกสิบสอง บ้าบอบ้าบอมาอีกร้อยยี่บ้าบอไหลไปไหลปุยไหลไปไหลปุยไหลไปไหลปุยเออมันต้องอย่างนี้ฮะดูเงินรางวัลรวมทั้งหมดฮะสี่ร้อยสิบสี่เออจัดไปจัดปุยพี่ชาย ลองดูอีกสักสิบไม้สิบหมุนนี่เอ้ยร้อยห้าแปดของแท้แม่จ๋าเรียบร้อยสบายใจมาอีกหนึ่งรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกสี่สิบแปดโอ้โหเต็มคอรอเต็มแข้งเจ็ดพันหกแปดสิบแล้วไม่ห้าสิบโอ้โหไหลไปว่าไหลว่าพี่ชายท้ายพายุของแท้ท้ายพายุของแท้เรียบร้อยไม่มีเกลือนะพี่นะไม่เกลือนะพี่นะเออจัดไปจัดปุยฮะจัดไปจัดปุยเออเลิกสิครับจะไปรออะไรพี่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนพี่ชายอยากให้เล่นเกมอะไรอยากให้เล่นเกมไหนบอกกันได้นะจ๊ะไปก่อนสวัสดีครับ